เครื่องบินโดยสาร C เก้าหนึ่งเก้า ที่จีนพัฒนาขึ้น พร้อมให้บริการผู้โดยสารในเทศกาลตรุษจีน โดยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคม ถึง ห้า มีนาคม มีเครื่องบิน C เก้าหนึ่งเก้า สี่ ลำ ให้บริการในเส้นทางปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ เฉิงตู เครื่องบิน C เก้าหนึ่งเก้า เริ่มปฏิบัติภารกิจการบินครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม เส้นทางเซี่ยงไฮ้ เฉิงตู ผู้โดยสารบอกว่า นี่เป็นครั้งแรกที่บินด้วย C เก้าหนึ่งเก้า และตื่นเต้นมากที่ได้ใช้บริการเครื่องบินที่จีนพัฒนาขึ้นเอง ทั้งรูปลักษณ์การลงจอด และเครื่องยนต์ที่ดูยอดเยี่ยมมาก ผู้โดยสารหลายคนบอกว่าการออกแบบห้องโดยสารและที่นั่งใช้งานได้อย่างสะดวก และยังมีที่ชาร์จใต้ที่นั่งด้วย ขณะที่ที่นั่งตรงกลางที่ผู้โดยสารจะไม่ค่อยชอบนั่ง ยังถูกจองเต็มเกือบทั้งหมด หัวหน้าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของ China Eastern Airlines กล่าวว่า ความพิเศษของเครื่องบินรุ่นนี้อยู่ที่ที่นั่งในชั้นธุรกิจ โดยที่นั่งตรงกลางถูกออกแบบให้มีขนาดกว้างกว่าที่นั่งบนเครื่องบินทั่วไปประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร สายการบินต่างๆ ทยอยนำเครื่องบิน C เก้าหนึ่งเก้า มาให้บริการเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะในเส้นทางที่มีผู้โดยสารจำนวนมาก กระทรวงคมนาคมจีนระบุว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีน มีเที่ยวบินเฉลี่ยวันละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เที่ยวบิน รองรับการเดินทางของผู้โดยสารประมาณ แปดสิบ ล้านครั้ง